ตำรวจสอบสวนกลาง เปิดปฏิบัติการ Lockstar Season 2 ขยายผลจับมือขวาไฮโซน้ำแข็ง และบอสจีนเทา สร้างแอปพลิเคชันปลอม หลอกเหยื่อลงทุนเหรียญคริปโตเสียหายกว่า 22 ล้านบาท
ให้ดูบัตรข้าราชการนะครับผมร้อยตำรวจเอกกสิดิษฐ์ จิรคุณานันท์นะ จากปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี สอบสวนกลางนะครับ อันนี้ เป็นเอกสารหมายจับของเราสองคนนะครับเดี๋ยวแยกให้ดูทีละคน เอาของเราก่อนนะ นี้เป็นหมายจับชื่อเราถูกไหมครับ เลขบัตรประชาชนอันนี้เป็นเลขบัตรเราถูกไหมเดี๋ยวทีละคนทีละส่วนก่อนนะอันนี้ของเรา หมายจับชื่อเราถูกไหมครับ เลขบัตรประชาชน เป็น เลขบัตรเราถูกไหม ทีนี้ข้อหาในหมายจับเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะเป็นข้อหาเดียวกันทั้งสองคนแล้วเดี๋ยวให้แต่ละคนอ่านเอง นะครับ หมายจับข้อหาร่วมนะครับสมคบกันโดยการตกลงตั้งแต่สองคนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงิน และได้มีการกระทำความผิดฐานฟอกเงินเพราะเหตุที่ได้มีการสมคบกันและร่วมกันฟอกเงิน อันนี้เป็นข้อกล่าวหา นะครับ
เดี๋ยวดิ
ฟังให้จบก่อนนะ อันนี้เป็นข้อกล่าวหาที่พนักงานสอบสวน
หา
ไปขอหมายจับเราส่วนผมเนี่ยเป็นฝ่ายสืบสวนที่มาจับเราตามหมายจับเพราะฉะนั้นเรามีสิทธิ์ทุกประการตามกฎหมายในการไปชี้แจงกับพนักงานสอบสวนว่าเรื่องราวเป็นมาอย่างไง
มาจับ
นะครับผมมีหน้าที่มาจับตามหมายจับของศาลเรามีหน้าที่ชี้แจงและพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเรานะครับเดี๋ยวให้อ่านหมายของแต่ละคนอันนี้ของเราอันนี้ของเรา
อยากว่ามัน
เดี๋ยวนะเราสองคนติดใจอะไรไหมอันนี้ผมให้ดูนะ
เดี๋ยวที่มาที่ไปเดี๋ยว แจ้งรายละเอียดว่าไม่ผิดครับ
อันนี้ตำรวจจริงๆแต่มานอกเครื่องแบบนะครับ
ใช่อันนี้พี่มาตามหมาย
แล้วหนูอยากรู้ว่าหนูผิดอะไร
จับ เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวแจ้งให้
อันนี้เดี๋ยวต้องให้พนักงานสอบสวนเขาอธิบายเพราะว่าเขาเป็นคน
พนักงานสอบสวนขอหมายจับเรา
เอาเอกสารไปขอหมายจับเรา
ครับ
ครับ
อันนี้เราไม่ติดใจเราชื่อเราไหมหมายชื่อเรา เดี๋ยวคุยรายละเอียดอีกทีเดี๋ยวไปเจอพนักงานสอบสวนครับ
ที่ไหน
กรุงเทพครับ
กรุงเทพครับตำรวจสอบสวนกลาง
สอบสวนกลาง
ครับ อันนี้บอกก่อนนะจับโดยอาศัยอำนาจของศาล ต้องไปนะครับ ต้องไป ไม่ใช่อำนาจของตำรวจในการควบคุมตัวไปตำรวจควบคุมตัวตามกฎหมายโดยอาศัยอำนาจที่ศาลอนุมัติหมายจับ นะครับ
แล้วผมต้องนั่งรถคันไหนไปครับ ต้องนั่งรถตำรวจ ไปเหรอครับ
ใช่ครับ
มันไม่ได้พิสูจน์อะไรเลย
การที่
ครับ
แล้วพอดีเราอ่ะ
ครับ
ของอะไรอย่างเงี้ยเราอยู่ที่โรงแรมด้วย ค่ะ
อันนั้น ต้องบอกว่าตำรวจไม่ทราบ ผมทำตามหน้าที่นะครับ
ในส่วนของผู้เสียหาย